สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเจอกับสุกัสเหมือนเดิมกับรายการโลกยานยนต์ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางช่องห้าอย่าลืมนะคะช่องห้ากดเลขหนึ่งค่ะวันนี้เนี่ยเป็นวันสิ้นปีพอดีเลยค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าสุกัสก็ขออวยพรแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันก่อนเลยนะคะให้พรคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยถึงสามข้อด้วยกันข้อแรกก็คือขอให้คุณสมหวังในความฝันของคุณข้อที่สองขอให้คุณผู้ชมนะคะมีสุขภาพแข็งแรงและข้อสุดท้ายค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะสมหวังในเรื่องของความรักโอ้ ท่องมาท่องมา เป็นความฝันนะคะคุณผู้ชมสามอันนี้ที่คุณผู้ชมจะต้องมีแล้วก็บอกว่าขอให้ทุกคนสมหวังอย่างที่สุกัสได้อวยพรค่ะแต่ว่าตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่สุกัสจะมาอัปเดตเกี่ยวกับวงการยานยนต์ให้กับคุณผู้ชมได้ฟังแล้วคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทวนกันหน่อยดีกว่าว่าค่ายรถยนต์ isuzu เขาได้รับรางวัลอะไรบ้างทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยค่ะ เยอะแน่นอนค่ะแต่วันนี้มาอัปเดตกันให้หมดค่ะไปชมกันเลยค่ะ
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
สำหรับปีนี้นะคะคุณผู้ชมคะเราได้รวบรวมรางวัลค่ะ ที่ทางกลุ่มตรีเพชร isuzu ได้รับภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับรางวัลแรกกับ All New Isuzu D-Max รถกระบะยอดนิยมของคนไทย คว้ามาตรฐานความปลอดภัยระดับ ห้า ดาว จากการทดสอบการชนใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน เอ็น แคป จากการทดสอบความปลอดภัยใต้การประเมินผลแบบใหม่ ทั้งนี้นะคะ รถยนต์ isuzu D-Max ที่นำมาใช้ทดสอบครั้งนี้ ถูกผลิตขึ้นที่ประเทศไทยด้วยล่ะค่ะ และตามมากับความสำเร็จกับรางวัล Car of the Year สองพันยี่สิบ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นโดยบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน กับ สี่ รางวัลเกียรติยศจากองค์กรชั้นนำของเมืองไทย รางวัลแบรนด์รถปิกอัพที่น่าเชื่อถือสูงสุด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทรถปิกอัพ ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นผลจากการทำวิจัยโดยนิตยสาร แบรนด์เอทค่ะ รางวัล Innovation Brand Award ซึ่งเป็นการคัดเลือกแบรนด์ที่มีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษในด้านนวัตกรรม จากการดำเนินกิจกรรมทางการตลาด และการส่งเสริมการตลาดค่ะ รางวัลสุดยอดองค์กรแห่งปี จากนิตยสาร Business Plus และรางวัล How Smart Business Award โดยนิตยสาร How ซึ่งแบรนด์ isuzu นะคะ ได้รับการเลือกให้เป็นกลุ่มธุรกิจค่ะ ที่เติบโตอย่างมั่นคง และสามารถต่อยอดขยายธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง ต่อมากับรางวัลเกียรติยศแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่ง หมวดรถปิกอัพ ซึ่งเป็นผลจากการสำรวจความคิดเห็นของผู้บริโภคทั่วประเทศ โดยนิตยสาร Marketeer ร่วมกับ Cadence International ประเทศไทย และ A Global Boutique Research Agency ในเดือนตุลาคมนะคะ isuzu ยังได้รับรางวัลแบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบ หมวดรถกระบะ จากลงทุนแมน สื่อด้านธุรกิจ การเงินและการตลาด ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่ง ล้านคนในประเทศไทย ต่อด้วยรถปิกอัพ isuzu D-Max ในการออกแบบดีเด่น รางวัล Good Design Award สองพันยี่สิบ สาขารถเพื่อการพาณิชย์ จากสถาบันส่งเสริมการออกแบบแห่งประเทศญี่ปุ่นค่ะ และในเดือนพฤศจิกายนนะคะ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด รับมอบรางวัลชีวจิตอวอร์ด สองพันยี่สิบ ประเภท ชีวจิตช้อยส์ สาขาองค์กรเพื่อสังคมจากนิตยสารชีวจิต ซึ่งเป็นรางวัลสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ ทางรายการต้องขอแสดงความยินดีกับกลุ่มตรีเพชร ฉลองความสำเร็จในการก้าวเข้าสู่ดำเนินธุรกิจ isuzu ในประเทศไทย เป็นปีที่ หกสิบสาม นี้ด้วยค่ะ
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
สวัสดีครับ
อี ยี่สิบ เต็มถัง
ใหม่ เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์เพิ่มสารประสิทธิภาพเข้มข้น อยากจะแรงก็เร่งได้ ปลุกพลังขับที่เร้าใจ
คุณพ่อคะ
ครับ
เหนือขีดจำกัดทุกการขับขี่ที่ พี ที ที Station
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี Refinement
ถ้าคิดว่ากระบะคันไหนก็เหมือนกัน มิตซูบิชิไทรทันจิกถนนได้แม่นยำกว่า แกร่งลุยทุกอุปสรรคมิตซูบิชิไทรทัน
Life is our motivation.
เยอะ
Step up to the plate, don't hesitate.
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์
Check the rear view mirror.
X พร้อมโปรสุดแรงถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
คุณผู้ชมคะช่วยสุกัสคิดหน่อยได้ไหมคะว่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยที่บ้านเราทุกๆค่ายมีการเปิดตัวรถยนต์มีรุ่นอะไรและกี่คัน มันเยอะมากเลยนะแต่คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวค่ะวันนี้สุกัสเก็บรวบรวมข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันค่ะ
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
ถึงแม้จะมีวิกฤตโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ แต่อุตสาหกรรมยานยนต์ก็ยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยกันต่อไป วันนี้ทางรายการได้รวบรวมรถที่เปิดตัวใหม่ภายในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ มาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรายละเอียดกันนะคะ เริ่มต้นศักราชด้วยเดือนกุมภาพันธ์ isuzu ได้ส่ง Mu X The New Onyx รุ่นปรับโฉม และค่ายสวีเดนส่ง The All New Volvo เอส หกสิบ ยนตรกรรมสุด Exclusive สู่ท้องตลาดรถยนต์ค่ะ เดือนมีนาคม Mazda เปิดตัว All New ซี เอ็กซ์ สามสิบ เติมชีวิตให้เต็มความหมาย รถอเนกประสงค์ขนาดกลาง ด้าน เอ็ม จี ส่ง Smart เอส ยู วี New เอ็ม จี แซด เอส เขย่าตลาดชูคอนเซปต์ Smart Up ส่วน Renaissance Motor รุกตลาดซุปเปอร์สปอร์ตคาร์เปิดตัว Lamborghini Huracan Evo Rear Wheel Drive เมษายนซุปเปอร์คาร์ luxury car คึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ โดย เอ็ม จี ซี Asia เปิดตัวรถถึง สาม รุ่น สาม แบรนด์ Maserati Levante Grigio Matte Edition Aston Martin ส่ง ดี บี เอส Superleggera ด้าน เอ เอ เอส Auto Service เปิดตัว Bentley The All New Flying Spur มาให้ได้ยนต์โฉมกัน ส่วนเดือนพฤษภาคมนั้นรถยนต์ Compact เอส ยู วี รุ่นแรกในประเทศไทย ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี e-Power Nissan เปิดตัว Kicks e-Power ใหม่ มิถุนายนค่ะ ค่ายยอดนิยมอย่างโตโยต้าเปิดตัวรถยนต์นิยมระดับโลกฝีมือคนไทย Hilux Revo ใหม่ พลังแกร่งเหนือนิยาม และ Fortuner ใหม่ สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ ด้านคาวาลิโนมอเตอร์ส่งมาถึง สอง รุ่นค่ะ กับยนตรกรรมคูเป้รุ่นล่าสุด Ferrari Roma และม้าลำพองที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale Maserati ก็ไม่น้อยหน้านะคะ เปิดตัวรถที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์หนึ่งเดียวในไทย หนึ่งร้อย คันทั่วโลก Levante Trofeo Launch Edition ส่วน Rolls-Royce ก็เปิดตัวราชันแห่งรัตติกาล Black Bat Cullinan และ Aston Martin กับ เอส ยู วี รุ่นแรกในประวัติศาสตร์ ดี บี เอ็กซ์ กรกฎาคม Audi ก็กระหึ่มวงการยานยนต์เปิดตัวกองทัพ อาร์ เอส อย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ Suzuki เปิดตัว All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ชีวิตคิดได้เกินคาดไปได้เกินใคร ด้านโตโยต้าเปิดตัวรถยนต์อเนกประสงค์ เอส ยู วี ครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทย Corolla Cross ใหม่ A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง และค่ายม้าลำพองก็เผยโฉมรถเปิดประทุนพร้อมกันถึง สอง รุ่นในประเทศไทยค่ะ กับ Ferrari แปดหนึ่งสอง จี ที เอส และ Ferrari เอฟ แปด Spider ข้ามมาที่เดือนตุลากันเลยนะคะ การปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญและเรียกเสียงฮือฮากับราคาตัวรถ All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ มาที่ค่าย เอ็ม จี เปิดตัว New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี ขับเคลื่อนทุกคุณค่าของชีวิต เหนือระดับด้วยเทคโนโลยี Plug-in Hybrid รุ่นเดียว ราคาเดียว สำหรับเดือนพฤศจิกายน ค่ายดาวสามแฉกเปิดตัว Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย ตระกูล เอ สองร้อย ทั้งรุ่น Progressive และรุ่น เอ เอ็ม จี Dynamic ส่วน Honda นั้นก็เปิดตัว The City Hatchback ครั้งแรกในโลกค่ะ และ City E เอช อี วี ใหม่ ยนตรกรรม Full Hybrid รุ่นแรกใน Segment City Car พร้อมเติมเต็ม Line Up The City Series เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าได้กว้างขึ้น ส่วนทางด้านนิสสันก็เผยโฉมนาวาร่าใหม่ เท่และดุดัน กว่า แปดสิบ ปีแห่งตำนานที่พิสูจน์แล้วนะคะ ถึงความทนทานและเทคโนโลยีเพื่อการขับขี่ และส่งท้ายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ กับซุปเปอร์คาร์ แมคคาเรน เจ็ดหกห้า แอล ที น้ำหนักเบาและทรงพลัง ส่วนปีหน้านั้นทางรายการจะได้เดินทางไปเปิดตัวรถยนต์ค่ายไหนกันบ้าง ห้ามพลาดนะคะ คุณผู้ชม
สำหรับ Mazda นะครับที่เปิดตัวรถปิกอัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด กับ บี หนึ่งพันห้าร้อย B Series หลังจากนั้น Mazda ได้พัฒนารถปิกอัพ ไม่ว่าจะเป็น Mazda Fighter Mazda บี ที ห้าสิบ และ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ใหม่ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปัจจุบัน แล้ววันนี้นะครับเราได้พาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับ All New Mazda บี ที ห้าสิบ เทคโนโลยีและการเติมเต็มที่จะเสริมเข้ามาใน บี ที ห้าสิบ ใหม่คันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ สำหรับสองคันด้านหลังผมนะครับความแตกต่างที่เป็นสี่ประตู สีดำนี่นะครับเป็นเครื่อง สามพัน และสีขาวเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับล้อแม็กจะบ่งบอกให้ถึงว่าสี่ประตูคันนี้ มีล้อแม็กแบบนี้ซึ่งเครื่องทั้งสองคันนี้แตกต่างกัน และยังมีอีกสองรุ่นนะครับซึ่งเป็นแคปมันจะบ่งบอกที่ล้อแม็กทั้งคู่เลย เครื่องก็ต่างกันเหมือนกัน รูปลักษณ์ภายนอกนะครับของ บี ที ห้าสิบ ใหม่นะครับ ท่านผู้ชมลองดูกระจังหน้า เส้นสายลายที่ลากจากไฟหน้าไปยันไฟท้ายนะครับสำหรับสีดำคันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดของ Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่ นะฮะ เป็นเครื่อง สามพัน ขับ สี่ สี่ ประตู สำหรับภายใน มันจะกว้างขวางขึ้นความแตกต่าง บี ที ห้าสิบ ใหม่วันนี้เราได้สัมผัสกันสดๆร้อนๆเลยนะครับโดยที่ ยังไม่ได้เปิดตัว ราคาเราก็ยังไม่รู้นะฮะ ไฟหน้านะครับ เป็น แอล อี ดี แบบลูกสูบ ถ้าสังเกตจะมี จะเป็นแบบลูกสูบนะครับ เครื่อง Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่นะครับมีสองรุ่นก็คือเครื่อง สามพัน ครับกับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย สำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สามพัน ก็คือ ที่มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดนะครับที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที สำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรที่มีแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดนะครับที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที อัตราน้ำมันสิ้นเปลืองอยู่เฉลี่ยที่ สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร เดี๋ยวท่านจะท่านผู้ชมจะได้สัมผัสในตอนที่เราไปทดสอบขับขี่ในเทปหน้า แต่เทปนี้นะครับเราก็มาดูตัวรถภายในรถเครื่อง แต่ละระบบของ รถคันนี้กัน
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
โรคไตวายที่น้องเป็นอยู่เนี่ยค่ะ เราพบว่าน้องมีภาวะหัวใจและตับล้มเหลวร่วมด้วย ดังนั้นทางเดียวที่จะรักษาได้คือต้องผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจตับและไตพร้อมกันค่ะ
มีคนเคยบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมักดีเสมอ แต่มีสักกี่คนที่รู้ว่าระหว่างทางกว่าที่ใครบางคนจะผ่านความทุกข์นั้นมาได้ มันยากลำบากแค่ไหน ยากที่จะเอาชนะความกลัวและความเจ็บปวด ยากที่จะลุกขึ้นสู้กับปัญหาที่ไม่รู้ว่าจะมีทางชนะมันได้ไหม กว่า ห้าสิบ ปีที่ศิริราชมูลนิธิอยู่เคียงข้างคนไทย เพื่อเอาชนะความยากและอุปสรรคต่างๆ ตามเส้นทางของการรักษา ด้วยพลังแห่งการให้จะแปลเปลี่ยนเป็นความสุขของผู้ป่วยด้อยโอกาสให้ได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียม ร่วมบริจาคให้ศิริราชมูลนิธิ มูลนิธิของคนไทย
ถ้าคิดว่ากระบะคันไหนก็เหมือนกัน มิตซูบิชิไทรทันจิกถนนได้แม่นยำกว่า แกร่งลุยทุกอุปสรรคมิตซูบิชิไทรทัน
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี Refinement
สวัสดีครับ อี ยี่สิบเต็มถัง
ใหม่ เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์ เพิ่มสารประสิทธิภาพเข้มข้น อยากจะแรงก็เร่งได้ ปลุกพลังขับที่เร้าใจ
คุณพ่อขา
ครับ
เหนือขีดจำกัดทุกการขับขี่ที่ พี ที ที Station
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ซื้อวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เอาจริงนะเริ่มหิวเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ อุ๊ยลืมไปค่ะคุณผู้ชม สุกัสมีร้านอาหารมาแนะนำคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าตอนนี้มิชลินไกด์เขาได้มีการเผยรายชื่อร้านอาหารที่ได้รับระดับดาวมิชลินค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว้าว เราต้องเลือกแล้วแหละว่าเราไปทานร้านไหนดี คุณผู้ชมลุ้นดูไหมคะว่าร้านอาหารของคุณผู้ชมเนี่ยมีติดดาวมิชลินตามมิชลินไกด์หรือเปล่าไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
แก๊สโซฮอล์เก้าห้าเต็มถัง
ใหม่เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์คืนความสะอาดเครื่องยนต์ให้รู้สึกเหมือนใหม่ ช่วยปกป้องเหนือขีดจำกัด ที่ พี ที ที Station
หลังจากที่ได้เผยรายชื่อร้านอาหารนะคะ ซึ่งผ่านการคัดเลือกให้ได้รับสัญลักษณ์บิบกูมองไปแล้วเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ล่าสุดค่ะ มิชลินได้ประกาศรายชื่อร้านอาหารที่คว้ารางวัลมิชลินสตาร์รวมทั้งผู้ได้รับสามรางวัลใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครั้งแรกในปีนี้ ได้แก่มิชลินสตาร์เป็นรางวัลที่มอบให้กับร้านอาหารนะคะ ซึ่งใส่ใจในสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ซึ่งได้แก่ร้านพรุ ร้านอาหารหนึ่งดาวมิชลินในจังหวัดภูเก็ตค่ะร้านพรุนะคะ เป็นแบบอย่างที่โดดเด่นในด้านการประกอบอาหารอย่างยั่งยืนค่ะ โดยมุ่งมั่นเผยแพร่หลักปรัชญา กินดี อยู่ดี ด้วยการลดปริมาณคาร์บอนฟุตพรินท์และการใช้สารเคมี ขยะอาหาร นอกจากนี้ยังประกอบอาหารโดยเลือกใช้วัตถุดิบตามฤดูกาลในประเทศเท่านั้น ซึ่งครอบคลุมอาหารทะเลที่ไม่ได้ออกจับในฤดูวางไข่และเนื้อสัตว์จากฟาร์มเลี้ยงแบบเปิดรวมทั้งยังมีทีมวิจัยค่ะ ที่จัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ขึ้น เพื่อสงวนพืชพันธุ์ในท้องถิ่นให้คงอยู่ มิชลินไกด์ Young Chef Award เป็นรางวัลที่มอบให้แก่เชฟรุ่นใหม่ที่โดดเด่น ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือเชฟอ้อม สุจิราพงษ์มอน หัวหน้าเชฟร้านสวรรค์กรุงเทพมหานคร เชฟอ้อมนะคะ เกิดในครอบครัวนักทำอาหารค่ะ จึงเติบโตขึ้นท่ามกลางบรรยากาศแวดล้อมของอาหารและการปรุงอาหารอย่างมืออาชีพหลังจบหลักสูตรจากโรงเรียนวิชาการโรงแรม แห่งโรงแรมโอเรียนเต็ล และเชฟอ้อมได้มีโอกาสสะสมประสบการณ์การทำงานร่วมกับเชฟระดับดาวมิชลินหลายราย และมิชลินไกด์เซอร์วิสอวอร์ดเป็นรางวัลสำหรับบุคลากรผู้ให้บริการยอดเยี่ยมค่ะ ซึ่งมิสเตอร์กิลโยมบาเร่ผู้จัดการทั่วไปร้าน Chef's Table ได้รับรางวัลนี้ไปค่ะโดยมิสเตอร์บาเร่ยึดมั่นในประสิทธิภาพ ความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่นทุ่มเทที่มีต่อผลิตภัณฑ์และธรรมเนียมอันดี เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้า และทีมให้บริการมืออาชีพของร้าน Chef's Table ค่ะ โดยการประกาศผลรางวัลจัดขึ้นในงานเปิดตัวมิชลินไกด์กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ภูเก็ต และพังงา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นคู่มือแนะนำร้านอาหารและที่พักมิชลินไกด์ฉบับที่ สี่ ของประเทศไทยค่ะ โดยคู่มือเล่มล่าสุดนี้นะคะ ได้บรรจุรายชื่อร้านอาหารที่ผ่านการคัดสรรรวมทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบเก้า แห่ง เป็นร้านที่ได้รับรางวัลดาวมิชลินจำนวน หก ร้าน รางวัล หนึ่ง ดาวมิชลินจำนวน ยี่สิบสอง ร้าน รางวัลบิบกูมองจำนวน หนึ่งร้อยหก ร้าน และรางวัลมิชลินเพลทจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ร้านค่ะ
เวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอนะคะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้ยังเจอสุกัสเหมือนเดิมค่ะ กับรายการโลกยานยนต์ทุกวันหยุดนะคะตะเลิกทางช่อง ห้า อย่าลืมนะคะช่อง ห้า กดเลขหนึ่งค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะคะ กับโชว์รูมเบนซ์ไพมัสออโต้เฮาส์ติดกับถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเลยค่ะ ที่นี่นี่ใหญ่โตกว้างขวางที่สำคัญนะคะ ดูแลดีๆ มีเครื่องดื่มอร่อยอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยหมดเวลาของสุกัสแล้ว แต่ใครที่อยากจะติดตามดูย้อนหลังกับรายการโลกยานยนต์ สามารถติดตามได้ผ่าน สอง ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ค่ะ พิมพ์คำว่า Auto World กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคอยติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่กับรายการโลกยานยนต์ค่ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ